ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม เลขรัฐบาลไทยเฮา วันที่ 16 มีนา 2567 ล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ ครับก่อนอื่นพ่อแต้มขอฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะ ครับเป็นช่องน้องใหม่
อืม
นะครับเอามาเบิ่งหลักสิบ นี่ครับหลักสิบกล้องคือเป็นจังซี่
ชัดแล้วบ่เป็นหยัง
เอามันตัวเดียวนี่ เลยนี่
แต่มันจะโฟกัส
แก้ว
สิเฮ็ดหยัง
เร่ง
สิซูม
ซุ่มเข้ามา
เดี๋ยวเด้อ อยู่ไสนะ
นี่นะ หมุนดู
มา
หมุนแบบนี้บ่
อันนี้แสงอันนี้แสง
มา
เฮ้ยตัวเทิง
ของไม่วะเนี่ย
เออ
โอ้นี่โอ้ทึ่ง ของไม้พี่น้องของไม้ซ่องไม้โทรศัพท์กับไม้ นะครับ
แต่ว่าพอจำคนเดิม
โปรแกรมคนเดิม
โอ้ยเนาะ
ครับนี่คือหลักสิบหลักสิบล่างนะพี่น้องเด้อ หลักสิบล่างเข้ามาแล้ว30กว่างวดนะครับ สังเกตเบิ่งเลขสูตรนี้มานำกันได้นะพี่น้องเด้อ แต่พอเตรียมบ่ลงหลายงวดที่ผ่านมา790มานำกัน79งวดนี้ได้ตัวเก่า790เอ้า เป็นจังซี่
โฟกัสแม่ กดแตะซื่อๆมันจะโฟกัสให้ไหม
ครับ
บอสเสียมือ
เดี๋ยว
เอามาเบิ่งสูตรใหม่นำเนาะพี่น้องเนาะ
เอาสุดไหม
มันจะเป็นสิ
ต้องตั้งกล้อง
สูตรนี้ก็79แต่ว่างวดก่อนไปบนบ่เอาดอก245อันนี้057งวดที่ผ่านมากับเขานะครับ
เดี๋ยว ล็อกไว้ให้ นี่คือล็อกครับ
เอาพอเตรียมเสียวรถเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องลองรับทำเพลงหลายนะครับ เพราะว่ามีสูตรหนึ่งอีก ครับ สูตรนี้งวดก่อนได้5กับ7กับมา7อันนี้หลักสิบ หลักสิบล่าง งวดนี้ก็ได้5กับ7อีก บ่ครับ5กับ7เอาพอเตรียมฟันตัวเดียวเลยงวดนี้เน้นๆเลย
ครับผม
ตรงๆไม่ต้องกลับ
พี่น้องได้เบิ่ง สูตรไปแล้วนะครับเด็กรักเด็กวิ่งกัน นะครับ บัดทีนี้มาเบิ่งกัน โปรแกรมจะเน้นตัวใดฟันตัวใดกัน หากว่าคลิปตาได้พี่น้องเด้อ
บอกกับพริบตาแดงด้วย
ครับผม
16เนาะ
ครับงวดประจำวันที่16นะโปรแกรมครับผม อ่ะถึงครับขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนังสือของพ่อแต้มงามแต่ว่าตัวบ่ใหญ่พี่น้องไปดูหม้อหาเอาห้างเทียนะครับ
บ่คือของอันพอ98นี่ดิ ตัว
เดี๋ยวพยับมันน้ำลงก่อน ลูดลงอีก เออเอาซ้ำนี่ล่ะ
ครับมันนี้ไปติดตามเบิ่งรัฐบาลไทยครับผม
ล่างครับวิ่ง
ล่างอย่างเดียวนะพ่อแต้ม
ล่างอย่างเดียว
ครับผมอ่ะชุดนี้เป็นชุดล่างอย่างเดียวแล้วพี่น้องเด้อ
เกียรตัวเดียวพี่น้อง
นะตัวพี่น้องที่เขียนเล่าเราบ่บัด <laughs> เอาไหมเอาไหม
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ บัดนี้พ่อแต้มจะให้ชุดเต็มไปได้พี่น้องเด้อ
โอ้ให้ชุดเต็มไปเลยมาพ่อแต้ม
แม่น
กับชุดเต็มมีตัวเน้นมาพ่อแต้ม
มี
นะครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆได้พี่น้องที่นะครับ
ครับ 70 71 72 73แต่ว่าในสูตรนี้บ่มี74นะครับ
นี่สูตรนิ้วมี74มีแต่7
75
ครับผม
76 78ครับ79ออกไปแล้วพี่น้องบ่ต้องเอาก็ได้ ครับเนี่ยในสามหางพี่น้อง ครับพี่น้องชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบจะลืมกดติดตามไปเนาะครับเนาะ ช่องพ่อแต้มคนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มจัดมาแล้วพี่น้อง ลอตเตอรี่
จัดอย่างนั้น
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ครับผม
73นะครับ
โอ้73 อ่ะหันมาให้พี่น้อง
แมน
FC เบิ่งนะลอตเตอรี่นะครับ นะครับพี่น้อง FC 73 273นะพ่อแต้มเนาะจัดไว้แล้วสองใบสองคู่สองหางนะครับ
แมนครับ เอา4,000นี่บ่ได้เอา10บ่ได้เอา12 ล้านดิ
ว่า12 ล้านบ่
ว่าเอา4,000นึง
4,000
เอา
4,000 12 ล้านบ่
บ่
ถ้าอยากมีคนแบ่งเฮ็ดได้บ่
บ่คันเลขบนมันเป็นตัวไหม
เป็นถูกไหม
แม่น
อันนี้เป็นเลขล่างบ่
อันนี้เป็นเลขล่าง
ครับผม
ล่างอย่างเดียวไม่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับจัดหนักไปแล้วพี่น้อง FC
เอาพี่น้องก็จัดไปแล้วพี่น้องเด้อของพ่อแต้ม
เดียวไม่เกี่ยวกับบน
ครับไม่เกี่ยวกับบน ตรงๆไม่ต้องกลับ ครับเอาฝากไว้เป็นแนวทางนำกันเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอา มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับเอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อกับช่องพ่อแต้มคนเดิมนะครับเนาะขอให้เฮงๆรวยๆวันที่16มีนาคม2567นี้เนาะครับเนาะล่างอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม